สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่พ่อมาแล้วพี่น้อง มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC อีพ่ออีแม่เอื้ออายน้องนุ่งเฮาสู้ขู่สู้คน สำหรับคลิปนี้คือแต่งตัวสวยแต่น้อแม่เอ้ย เป็นได <laughs> ถามข่าวมีพ่อบ่ายก่อนพี่น้อง <laughs> ให้หัวจักบาทจะต่อ
สวัสดีค่ะ
คือแต่งตัวงามแต่มาแต่ใส
มาแต่ไปฉีดยา
เป็นหยังก็ได้ไปฉีดยาไข้ติ
ฉีดยาโควิด
โอ้เข็มหนึ่งหรือเข็มสองแม่
เข็มหนึ่ง
โอ้เข็มหนึ่งเข็มแรก
เข็มแรกมื้อนี้หมอถามอยู่แม่คือมาช้าจัง
เข็มแรก เอ
ย้านเนาะ
อย่าน
แม่ย้านนั่นน่ะ
<laughs> บอกตรงๆเลยว่าย่าน
ย้าน
บัดไปฉีดแล้วย่านบ่
ย้านคือเขา <laughs> เอา
โอ้ย่านคือเก่า
ก็ หมออยู่หั่นเพิ่นก็รู้จักเนาะ
เออ
แม่เฝ้าคือยังมาช้าแท้ว่า
ขนาดปิดดังยังมีผู้หูจักอยู่ แล้วก็ลูกสาวอยู่บ้านยังก่อ
หมู่ถาม บ้านสว่างก็ถามข่าว
บ้านสว่าง ถามเข้าขนาดปิดดัง
พี่น้องบ้านนั้นอยู่ไสอ่อนก็มาพ้อกัน
เออ
หมออยู่โรงพยาบาลก็รู้จัก
อืม
แม่คือมาช้าแท้ว่าซั่น แม่คือมาฉีดช้า อันแม่ย้านซั่นน่ะ ย้านซุคนล่ะแม่เอ้ยบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นเขาก็ว่า
ใช้หลักฐานการฉีด ใช้หลักฐานการฉีดฉีดฟังใดฉีดฟังใด
เด้
โอ
บ่ได้ป้ายส้ติกเกอร์งามๆก็ว่าหมอเลยว่า อันที่ย้านอิหยังแม่หนูสิ มีของขวัญให้อยู่ว่าซั่น
โอ้
เขาก็เลยเอาของขวัญให้เด้พลาสเตอร์งามๆนี่ล่ะพลาสเตอร์
ฉีดยามาได้ของขวัญพร้อม
<laughs> ของขวัญพร้อมพลาสเตอร์งามๆซั่นเขาว่า แต่อยากหัว <laughs> พี่น้องผู้ใด
<laughs>
ฉีดไปคือบ่ทันได้ฉีดแต่ว่าส่วนมากคอมเมนต์มาเขาเจ้า อันอีแม่ทั้งอัน ภาคเหนือก็คอมเมนต์มาก็ว่าแม่ฉีดแล้วเด้อเพิ่นว่า
ก็สิเออ
ผู้นั้นก็ฉีดแล้วผู้นี้ก็ฉีดแล้วแต่แม่ลำเภาน่ะปะโธ่ ใจเต้นตึกๆๆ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 
บ่ ผมก็ไปเหมือนกันได้พี่น้องนะครับผมก็ไปคือกันเดี๋ยวพี่น้อง
ปะโธ่เจ้าคือได้สติกเกอร์งามกว่าข่อยแท้
ฮะ เอาก็เป็นซั่นงามอยู่บ่
สติกเกอร์เจ้าคืองามแท้
โอ้ยอสู่พี่น้องเขาฟัง แต่กี้เนาะเคยไปถอนเขี้ยวเว้าใหม่คือใหม่ความดันสูงไหมพี่น้อง เกือบบ่ได้ถอนบัดมื้อนี้ความดันบ่สูงแต่ว่าหัวใจเต้นแรง
นางพยาบาลว่าอาจารย์ใต้
<laughs>
ถาม
เออ
อันพ่อคือจังอันความดันก็ปกติแล้วแต่ว่าหัวใจคือเต้นแรงแท้ว่าซั่นน่ะ
ฮู้ว่าผมตอบเพิ่นว่าจั่งใด
ว่า
มันตื่นเต้นเนาะ
<laughs>
โอ้ยตกใจ
มันตกใจ
ตกใจ
แต่ว่าเนาะยังตกใจเนาะเป็นเข้าไปในหั้นบ่แม่นว่าย้านอิหยังดอกแต่ไปหลายๆคนเขาให้ไปจับยืนเรียงคิวเรียงหยังกันเขานี่หัวใจเต้นตึกๆๆๆๆๆบ่ได้ย้านอิหยังดอกแต่ว่าย้าน ย้านการเรียงคิวการไปอยู่ไปเขาถามเขาสอนนี่ล่ะมันหลายๆอย่างเนาะ
มัน ตกใจไหมพี่น้อง คือตกใจ คืออาการแบบนี้คือ บ่เคยเป็นแบบนี้นะแต่ยอมรับว่าคันสิไปฉีดยายามใดผมนั่นบ่ว่าแต่ฉีดอันนี้เด้ สิถอนแขวก็ตาม
มัน
<laughs> ฉีดยาใดผมก็ตื่น
ขนาดก่อนที่เข้าไปเขาเจ้าก็อบรมก่อนเข้าไปแล้วเขาเจ้าก็อบรมบอก
อืม ทำใจแต่ว่ายังตื่นอยู่ไหม
เสียน เสียนฉีดก็ยังอบรมบอกอีกหมอน่ะบ่จะพากันตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเต้นคือเก่า
เออ หัวใจผมนี่ว่ามันกองครับตุบๆๆๆๆๆสั่นอันนางพยาบาลยังถามว่าเอ้าหัวใจพ่อคือเต้นแรงแท้น่ะ ตื่นนอน
<laughs> แต่ว่าฉีดเข็มนี่วันที่มื้อนี้
ที่ใส่อีกเข็ม2ไหม
20นัดอีกเดือนหน้าวันที่ 16 เข็ม 2
16เดือนหน้าเข็ม 2 คือเสร็จสิ้นนะครับภาวนาว่าให้ปลอดภัยเด้อนะครับพอได้หากเกิดว่าเพิ่นได้ให้ไปร้องไปรำมันสิบ่ได้ไปนำหมู่ย้านปานใดก็ได้อดเอานะพี่น้องเฮานะครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจเด้อนะครับ
แม่น จ้า เนี่ย เว้าเรื่องลำแล้วอีพ่ออ้วนส่งหยังมาให้เกาะ
ส่งเรื่องรำมาให้
เรื่องสคริปต์ลำอัน EP 3
สคริปต์รำ EP 3
วันที่24 25
แม่นนะครับ 25เบิ่งรำเบิ่งคอนเสิร์ตแล้วก็ต่อด้วยลำเรื่องต่อก่อน
สิฮอด ค่ะ
ทำนองขอนแก่นนี่คือแบบฉบับของหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องคือลำเรื่อง
ค่ะ
จุดๆๆแม่ลำเภารับบทเป็น
จุดๆๆลำเรื่องแม่ย่าจังไรลูกไผ่กะเลิงภาค2
จุดๆไร่ลูกไผ่กะเลิง ภาค2
แม่ลำเภารับบทเป็นย่า
เป็นย่ามาเบิ่งบทบาทว่าเป็นย่า
ย่าสิ่งย่าสดิ่งว่าซั่น
เรามาเบิ่งว่าผู้ใดสิได้เป็นนางเอกมื้อนั้นนะครับ
แม่น แม่นแต่ว่าย่านั่นย่าสิ่งย่าสดิ่ง
อืม อืม
บ่เป็นย่าสมัยเก่าว่าซั่นได้ยินพ่ออ้วนว่าต้องเป็นย่าสมัยใหม่ย่าสิ่งย่าจิกลิกย่าจอกหลอกโอ้ยเนาะ
โอ้
คิดกันคิดกัน
ตะกี้ผมก็ว่า เพิ่นละขอฉีดเป็นคนสุดท้ายของประเทศไทยเด้อว่าซั่น <laughs> บัดเบิ่งเอาแต่เอาหาเทื่อได้ไปลำเจ้าของได้สิได้ไปพ้อพี่พ้อน้องก็ได้ตัดสินใจกับแม่ลำเภาเอาไปฉีดซะไหนๆก็สิได้ฉีดอยู่ดอกก็ได้ว่าเฮาไปฉีดมันแล้วซะนะครับ
แต่หมอเพิ่นว่ากลับไปนี่เหมือนแม่กลับไปนี่กินน้ำหลายๆ
น้ำได้หลาย
กินน้ำหลายๆแล้วก็ไปอาบน้ำสาหัวนอนพักผ่อนว่าซั่น
นอนพักผ่อน หัว ผ่อนนะครับ
แต่มื้อนี้บ่สิได้ห่อข้าวต้มนี่มื้ออื่นออกพรรษา
มื้อออกพรรษาอ๋อแม่มื้อออกพรรษา
มื้ออื่นออกพรรษาบ่พ่อมื้อนี้เนาะหั่นล่ะมื้อนี้เห็นน้องเขานี่แต่ว่าแม่ลำเภาก็สิไปว่าห่อข้าวต้มอยู่นำน้องพุ่นล่ะเดี๋ยว
แล้วก็ นอนพักผ่อน
พี่น้องบ่ได้ นั่นนี่ก็นี่คือเก่าค่ะเบิ่งตามนี่เจ้าของคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ตามสภาพร่างกายคือเก่าหั่นล่ะนอนพักผ่อน
อื
พักผ่อนให้เพียงพอ
ม เนี่ย
ห้ามกินเหล้าห้ามกิน ของที่มีแอลกอฮอล์เพิ่นก็บอก
ร่างกาย พวกข่าพวกขิงมันว่าจะกิน
แม่นพวกกาพวกขิงอย่ากินว่าซั่นหมอเพิ่นบอกเนาะ
ครับกินน้ำกินหยังได้ธรรมดา
ก็กินน้ำกินหยังธรรมดากินข้าวทำงานตามปกติอันอยู่นำบ้านนำซองเฮานี่ล่ะ
พี่น้องเฮาหลายๆคน
แต่ว่าจะไปลงแรงว่าซั่น หมอว่า
พี่น้องเอื้อยอ้ายน้องนุ่ง FC อีพ่ออีแม่เฮาหลายคนเพิ่นก็ฉีดแล้วล่ะก็ถือเพิ่นฉีดกันแล้วหมดทุกคนล่ะถือว่าแม่นำพ่อกับอาจารย์ตายถือว่ายังอยู่ในไฟที่ว่าช่วงล่าสุดอยู่
ฉีดแล้ว <laughs> หมอยังว่าอยู่หมู่เจ้าหลาข้างนอกว่าซั่นหมู่เจ้าหลาแฮงอีหลีเด้
แม่น สั่งใจเจ้าของอยู่
เพิ่นว่าจังได๋มาก็จ้า
ได้ยอมรับ
<laughs> เพิ่นถามมาเป็นหยังคือจังมาหลาแท้ย้าน
ย้าน
หัวก็หัวกวนเด้
ย้านนะ ก็คือก็เริ่มฉีดทยอยฉีดกันไปนะครับแต่ว่าพื้นที่ศรีบุญเรืองเฮานี่เพิ่นว่า
แม่น
80% แล้ว
80% แล้ว
หมายถึงว่าคือใกล้สิครบเบิดแล้ว
ใกล้จะครบแล้ว
นะครับโอ้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับคือชื่นใจนะครับที่ว่าเอื้ออ้ายน้องนุ่งอีพ่ออีแม่เฮาคือให้การยอมรับนะครับว่าคือรักษาตนโตนะครับเดินทางไกลๆคือป้องกันกันไว้นะครับพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮงเด้อผู้ใดไปฉีดแล้วก็ได้
แม่นค่ะ <laughs> ค่ะ <chuckles>
ผู้สิไปฉีดก็อยู่ดีมีแฮงต่อคือกันนะครับ
อยู่ดีมีแรงคือกันแต่ว่าเพิ่นว่าฉีดแล้วเพิ่นก็สิออกบัตรให้เฮาสิเดิน้ทางไปไสก็ได้ว่าซั่นเฮามีบัตรมีหยังแล้วแต่ว่าก็ป้องกันคือเก่านั่นล่ะ
โอ โอ้ ป้องกันคือเก่า
ป้องกันคือเก่าแต่ว่าเฮาก็ยังมีใบเบิกทางเดี๋ยวนี้ยามไปนำหนดอกหนทาง อันเขาเจ้าบ่ถามหาที่ใบขับขี่ว่าซั่นก็ถามหาใบเบิกทางนี่แหล้วฉีดยา <chuckles> คันสิบ่ฉีดยาเพิ่นก็สิค้อนเหมาะหัวเอา
ถามหาหยัง <laughs> มา ใส่เสื้อสีฟ้าขาวฟ้างามสบายๆคักแท้โอ
เสียคู่ตัวละโล้
เสื้อคู่โล
อ่านว่าจั่งใดบุ
เนี่ย คุณครูเพิ่นฉีดครบเบิดแล้วเด้คุณครู
โอ๊ยเขาฉีดเข็มสิฉีดเข็ม3แล้ว
โอ้ยอย่าให้มีหอยเข็ม3ต่อผมเอา2 ก็พอละ
เพิ่นพาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเบิดนั่นล่ะถึงสิล้าสิช้า
<laughs> นะครับพี่น้องเอาอย่าลืมนะครับพี่น้องนะครับอย่าลืมวันที่24 25นะครับ EP ที่3จากใจหนึ่งรุ่งทิวานะครับพี่น้องมื้อแรกเบิ่งคอนเสิร์ต
มื้อแรกเป็นคอนเสิร์ตมื้อที่สองมีลำเรื่องตะกอน
มื้อที่ 2 เบิ่งมีคอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกร
พี่น้องเฮามากะมีอีพ่อเอ ระเบียบ
เต้าหยอง
ต้าวหยองระเบียบ แม่ลุยแม่ดักแด
เนี่ย้นางเอกเหมียวลัคนา
นางเอกเหมียวลัคนา
อาจารย์เชิญ
อาจารย์เฉิน
ที่สำคัญผู้รับผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่ง
ค่ะ
ว่าสิขึ้นรถมื้อแลงว่าซั่นโทรมาบอกพ่อแล้ว
โอ้ <chuckles>
โทรมาบอกพ่อแล้ว
โอ
เมื่อวาน้นี้ก็โทรมา
เออ
หลายเทื่อแล้ว
เออคนน้อยว่าสิมาพี่น้องคนน้อยว่าสิมา
แม่น ใหญ่เกือบเป็นตาย้าน
แม่นไง ไงไงมีแต่หากว่าสิขึ้นรถมื้อแลง
แต่ ว่าก็พอจะพอผมจะกล้าไปฉีดใหญ่เป็นตาหากฉีดครบบ่ได้น่ะ
โอ้โอ้ทั่ว
ฉีดครบเบิดแล้วแม่
โอ้ปะโถมันฉีดยาครบไปแล้ว
เมื่อวานนี้ให้ข่อยแม่
ติ
มันคือขี้ไล่แต่พ่อนาว่าโอ้มากอกใส่หัวจักบาทจะมากมากนี่แล้วขึ้นในใจ
<chuckles>
เอาเจ้าคือขี้
เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นรถมื้อแลงว่าติอืม
แม่นเพิ่นว่าสิขึ้นรถมื้อแลงเพิ่นว่าอันพ่อไปรับผมเด้อเออพ่อสิไปรับดอกโทรมายามใดพ่อก็ไปรับยามนั้นล่ะก็ได้ว่าจั่งซี้นะครับพี่น้องเอ้าเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อมาพ่ออีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายเฮานะครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจกันนะครับแต่ว่าไอ้โน่หนาเราโพสต์บ่งอยู่
โอ้ ว่ะ
แต่ว่ามีบ้านฮักอยู่กันได้เพิ่นน่ะเพิ่นว่า
โอ
<laughs> แล้วว่าเรามีบ้านฮักคือกันว่าซั่น
้ เออ
บ้านฮักหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ
นะค้รับโอ้ยขอบคุณนะพี่น้องเฮานะครับ
เริ่มเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้อง
เนี่ยนะครับพี่น้องดีใจคือกันนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ดีใจนะครับหาเทื่อได้ล่ำนำหยังดอกนะครับพอได้พ่อพี่พ่อน้องเฮานะครับคลิปนี้ถามข่าวแม่ลำเภาเขาจานตายนะครับว่าเป็นจังไดเป็นจังสั่นจังซี่บ่หรือว่าจังใดนะครับเอ้าถามข่าวกันเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเฮาอาบน้ำพักผ่อน
ค่ะ
นะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แจ้งข่าวพี่น้องให้รับทราบคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ